คือคือแบบ คุยกันแบบ เออรู้เรื่องอะครับคุยกันภาษาเดียวกันนะเพราะแบบคุยกันแบบเหมือนกับว่าเออคุยกันแล้วแบบไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าสะดุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยกับแม่ผมครับคุยกับแม่ผมครับใช่ก็ก็ก็แม่ก็บอกเอาเลยจีบเลย <laughs> เปล่าหรอกเพราะว่าคือเพราะว่าคือแม่ เพราะว่าแม่คือ แม่เขาก็เขาก็อยากให้เรามีแฟนอยู่แล้วอะครับใช่
ค่ะ ต้องบอกว่าเสียงสัมภาษณ์ของ
บอยปกรณ์ใช่ไหม
อืม
ผู้ชายของนาง
ผู้ชายของดิฉัน
อืม
สาวนอกวงการ
วันนี้เขายก สอนน้องวงการคือดิฉันเองไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนะคะ
อืม
ข้อมูลข้อมูล
นางมโนค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้โทรมาสอบถามได้เลยสำนักข่าวไหนก็โทรมาถามได้นะคะ
อืม อืม
โอ้ไม่ใช่ ละไว้และล้อเล่นค่ะ
อ่านะคะ แต่ก็ได้อยู่นะ ก็คือพี่ประกรณ์ไม่รู้เรื่องหรอก อ่า น้องแนนนี่รู้เรื่องคนเดียว
ฮะเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
แนนนี่ หนูไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ หนูไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ
โบวี่เป็นแนนนี่ พิงกี้ก็ได้ค่ะ
มาเต็มละมาเต็ม
จัดเต็มเลยนะคะ
จริง
คุณนางขาทั้งหลายเนี่ยไม่ยอมกันเลยอ่ะมาคุยกันเรื่องกาแฟกันต่อ มีอย่างหนึ่งที่ดิฉันชอบเรียนเพิ่งอ่าน
เรื่อง
เรื่องอะไรคะ
มันมีส่วนผสมของโอเมก้าสามที่ช่วยบำรุง
เรื่อง สมอง
สมองจริงสำคัญเลย
สมอง อัลไซเมอร์นี่ทานได้เลยนะลืมบ่อยใช่ไหมอ
จริงจริง ที่สุด
เออหนู
ืม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
ก็ลืมบ่อย
อืม
เมื่อก่อนนี่ไม่มีอะไรในหัวเลยค่ะตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะจริงๆใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เริ่มพัฒนาใช่ไหมเพราะโอเมก้าสามในกาแฟเพียวรีขอบนี่เองอืม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ก็ต้องกินทดสอบเป็นหนูทดลองให้คุณผู้ชมก่อน
รอดอืม อ่า
ว่าดียังไงเป็นยังไง
ค่ะ
จะได้บอกและบรรยายบรรยายให้ท่านผู้ชมถูกว่าเออสินค้าแต่ละตัวที่เรามาโชว์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดียังไง
เพราะว่ามันช่วยบำรุงสมองแล้วก็บำรุงประสาทนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ช่วย ลดอาการเครียดที่เกิดจากการทำงานในในระหว่างวันเราจะลำบากมากเลย
มันช่วยยังไงอะ
อื
ซึมเศร้า
คะพี่เจนมันช่วยยังไงอะคะ
ม ก็แหมมันก็บำรุงสมองประสาทเนาะโอเมก้าสามไง
ใช
อื่ ม มึน
ไม่ได้มึนหรอกค่ะกำลังคิดอยู่ว่าโอเมก้าสามมันมีที่มาของมันมายังไงบ้าง
น้ำมันตับปลา
มาจากน้ำมันตับปลาไงคะ
อืม
ใช่
อ๋อไอ
อืม
บำรุงสมอง
ไอที่เรากินที่มันเป็นตอนเด็กๆอะ
อ่า
ใช่
อ๋อลูกกินหนึ่งเม็ดแล้วก็ไปเรียนหลังอาหาร
ใช่ ใช่
ใช
อ๋อ
ค่ะช่วยลดอาการปวดท้องช่วงมีประจำเดือนด้วย
่ โอ้ยเหรอ
อ๋อ
โอ
คะโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มี
้
มันมัน
ปัญหา
สารพัด
เกี่ยวข้องกันหมดใช่ไหมคะ
เลยค่ะจริง
ใช
สมอง่ร่างกายของเราทั้งระบบ
มันมันจริง ๆ มันทั้งระบบแหละโอ
ๆอื
เออ
้
ม
ถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้ก็ไม่ดีอันนี้คืออะไรนี่คือสมอง
ใช่ ค่ะ
สมองไม่ดี ท้องก็ไม่ดี
ที่สำที่สำคัญ
ฉะนั้นต้องดูแลทุกทุกส่วน
ใช่ที่สำคัญที่สุดว่าทำไมอ่าเราถึงผอมใช่ไหมโดยเฉพาะใบหม่อนกับโบวี่ถ้าทานกาแฟเพียวโลคอบแล้วเพราะว่ามันมีโครเมียม
ค่ะ
amino acid chelate นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการอยากอาหาร แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะ
อื
ส่วนอีกตัวหนึ่ง
ม
zinc amino acid chelate นะคะ ช่วยย่อยเผาผลาญแล้วก็สลายไขมันเก่าแล้วค่ะ แล้วก็ช่วย้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเซลล์ด้วยแหมเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ามาพบกันต่อค่ะ
โอ อืม
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
สวยกันแล้
สวยไหมคะสวย
ว เอ อนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะสวยเหมือนน้องๆสองคนหรือว่าพี่เจนอีกหนึ่งคน อย่าลืมฉัน
อย่าลืมสารพี่ติ๊กเหรอ พี่ติ๊กเหรอ
ไม่เอากล้องได้ไหม
เอออย่าลืมฉันไม่ค่ะก็คือก็คือต้องทานนะ ของเพียวไลฟ์หลาย่ตัวเลยที่บำรุง
ใช
ใช่ค่ะ
คือคืออยากจะบอกเลยนะคะ
สุขภาพ
ด้วยความจริงใจเลยว่า
อืม ค่ะ
คืออยากให้ดูแลตัวเองกันตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า
อืม
อย่าปล่อยให้ตัวเองแย่ต้องเข้าโรงพยาบาลเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วถึงค่อยมาดูแลตัวเอง
อืม
คือในเมื่อมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ สามารถช่วยคุณได้ ก็อยากจะให้ลองได้สัมผัสแล้วลองดูว่า เออ มันดีจริง ๆ นะโดยส่วนตัวใบหมอนถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงอ่ะใบหมอนก็คงไม่ทานแล้ว
อือฮึ ค่ะ อ่า
แต่พอเอิญว่ามันดีจริง ๆ เลยอยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้ลองใช้ลองทาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่ารออายุเยอะอย่างพี่เจนเนี่
จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ยสี่สิบแล้วถึงค่อยมาทานมันช้าเกินไป
ใช
ใช
นะคะ
่
่
ทานตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วก็เราก็จะได้สดใส
ใช
ใช่ เหมือนชะลอไปเลยนะคะความ
ผิวพรร่ณเปล่งปลั่งอืมใช
ใช่
แก่จ่ริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทานดูแลผิวกันตั้งแต่ต้นๆ เราก็จะสวยเหมือนสองสาว
อืม
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสาวก็สวยนะ
สว
สวย
ย
ขนาดนี้สวยมากนะคะ หน้าเด็กได้อีกค่ะจริงๆ
ค่ะ นะคะ เพราะว่าดูแลตัวเองไง
ใช
เพราะฉะนั้
่
อืม
นถ้าเกิดว่าเราทานโดยเฉพาะเครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆ คนไหนที่เร่งรีบอย่างพี่เจนนะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย
ถูก
อืม
อย่าว่าแต่พี่เจนเลย
เราไม่มีเวลา ใช่ไหม
ทุกคน
จริงๆ ทุกคนค่ะ
วิธีการชงยังไงอ่ะแนะนำคุณผู้ชมหน่อยถ้าเกิดเราแกะซองของเครื่องดื่มใยอาหารแล้ว
วิธีการแล้วคือ อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปหมอน
อยากอยากอยากสาธิตมากเลยคือเอางี้นะคะ
อืมอืม
เอาเป็นคำพูดไปก่อนละกัน
อ่าใช่
วิธีการคือมีแก้วเราแก้วมาใบหนึ่งนะคะ
อ๋อโชว์แก้วเลยค่ะ
อืม
โชว์แก้ว
อืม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 
โชว์แก้ว
อ่ะอ่ะมีสมมุติเป็นแก้วอย่างนี้นะคะคุณผู้
ค่ะ
เทน้ำครึ่งแก้ว
ชมเอาน้ำประมาณแค่นี้เองค่ะที่ตามมือดิฉันนี่นะคะ
ค่ะ
แค่นี้แล้วก็เทเครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวีเนี่ยลงไปแล้วก็คนนะคะ
ค่ะ อืม
คนแป๊บเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
อย่าทิ้งไว้นะต้องดื่มทันทีต้องดื่มดื่มทันทีแล้วก็ดื่มน้ำตามหลังเข้าไปเลยหนึ่งแก้ว
อ่า ทำไมทำไมต้องดื่มทันที
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของไซเลียมตัว
เดี๋ยวมันจะพองตัว
อืม
เก่งของเรานี่แหละค่ะ
อืม
ที่
ใช
อืม
มันจะไปดูดซับเนี่ยเมื่อมันโดนกับน้ำมันจะพอง
่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีเกิดการพองตัวมันเป็นคุณสมบัติของมัน
อืม ค่ะ
ซึ่งการพองตัวเนี้ยนะคะ มันจะไปดูดซับสิ่งสกปรกในลำไส้ของเราเนี่ยนะคะ
ล้างลำไส้ถ้าพูด
ถูกต้อง
ใช่
ตรงๆนะ
ใช
ใช
อืม
่ จ่ริง
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าดูดซับสารพิษออกมา
คือ
ถูกต้อง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าปล่อยอย่างเงี้ยไม่รีบทานอ่ะมันไม่ได้นะคะมันจะพองตัวแล้วกลายเป็นว่าแทนที่จะทานแบบเครื่องดื่มอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยกลับว่าเอ้ยทานไปแล้วฝืดคอ
ค่ะ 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 อ
ถูกต้อง
อย่างเงี้ยก็เลยต้องต้องอยากให้ชง
ืมต้องดื่มทันที
มันคือมันได้ในเรื่องของรสชาติ
ชง ใช
ได้ใน่เรื่องของ texture เวลากินไปมันจะมีอ่าอมเปรี้ยวจากกีวี
ใช่ ใช
ใช
ด้วยค่ะ
่ค่ะ
่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่านะคะ อย่าใช้น้ำร้อนถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ใช่น้ำเย็นอร่อยกว่าค่ะ
ใช้น้ำเย็นอร่อยอ่าแล้วที่สำคัญก็คือได้คุณค่าใยอาหารครบถ้วนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างพี่เจนเนี่ยบางบางครั้งนะคะ เราเร่งรีบในการทานข้าว แล้วก็เราดัดฟันข้างในใช่ไหม
อือหือ
อ่า
จะเคี้ยวลำบากเพราะฉะนั้นบางครั้งก็มีท้องผูก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทานเครื่องดื่มใยอาหารของกลิ่นกีวีเข้าไปเนี่ย
อืม
ลดระดับการท้องผูกได้เยอะไหมมาก
อื
อืมที่สำคัญนะคะ
ม
ไม่ต้องไปนั่ง ประมาณนี้
ใช่ไหมใช่เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหม
แล้วพี่เจน
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปนั่งเบ่งค่ะ
รู้ไหมคะ แล้วพี่เจนรู้ไหมคะในหนึ่งซองของอ่าเครื่องดื่มกากใยอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่งซองของมันอะเทียบเท่ากับคุณประโยชน์ของกากใยอาหารในอ่าผักผลไม้ที่เราต้องกินอะห้า
อืม
ค่ะ
กิโล
เหรอ
อืมจริง
ต่อหนึ่งซองนะคะ
เหรอ
ค่ะอันนี้จริงๆนะคะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ตายล่ะปกติ
ทดแทนได้เลยค่ะ
อืม ปกติเด็กคนไหนเด็กทานได้หรือเปล่า
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานด
เด็กทานได้เด็ก
อ๋
ี
ใช่ค่ะถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ชอบทานผักผลไม้นะทานตัวนี้
อ น้องๆเด็กๆนะคะที่ห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยเรื่องผักในเรื่องใหญ่จะตีกันตายนะ
จริงเสริมได้เลยค่ะ ใช่ไหมเนี่ย
ถูก
เออเพราะฉะนั้น
จริ
งอแง
ง
ใช
เสียงดัง่ลั่นไม่ใช่เลยนะ ไม่กินผักไม่กินผัก
ไม่กินผักใช่
จะเอาหมูจะเอาหมูแล้วก็
แล้วหนูอ่ะตอนนี้ตอนนี้พอเราอายุขนาดนี้กินอะไร
กินผักค่ะ
กินผักค่ะกินผัก
หนูจะกินผักค่ะหมูเอาออกไป
หนูจะกินผัก
ใช่ค่ะ
ส่วนพี่เจนก็คือหมูเอาออกไปผักก็เลือกบางอย่างเท่านั้นมีปัญหา
ใช่ค่ะ
อืม
กินเข้าไปมันพันข้างในนะเธอ
ใช่ไหม
ใช่มันพัน
อืม
โอ้เข้าใจเลยคนจัดฟันก่อนหน้านี้โอ้โหลำบากมาก
อ๋อลำบากค่ะอ่าทองแดงก็มีฟันเหยินก็เหยินลำบากมากนะใน
อืม
ไหนขอขอขอภาษาใต้
การคุย
สักนิดหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมเจดัดฟันนะคะ
นะ อ่า
อ่า
กินข้าวยากมาค่ะเพราะฉะนั้นกินเครื่องดื่มใหญ่อ่านกลิ่นกีวีค่ะจะทำให้หลังขายดีสดชื่นนะอ่าท้ายกรองโอเค
อืม
อืม
เนี่ย
เอ๊
โอ้
เสีย
ะ
ฟังดูแล้วอร่อย
งในเฟรม
อะไรจังวู้
จังหู้
โอ้ยเหมือนกันเลยนะ
เต้เต้เต้
ได้ยังไงแสดงว่าดิฉันพูดแล้วอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ ฟังแบบเออเข้าใจง่าย
เออ เออ
แล้วมันสำคัญมากนะคะในการล้างลำไส้เพราะว่า
ใช่ อืม
พอไส้เราสะอาดเนี่ยเรากินวิตามินหรืออาหารที่มันมีประโยชน์เข้าไปในตัวอื่นๆ อย่างเช่นพวกซินเรีย
ดูดดูดซึมใช่
ใช
พอไส้สะอาดมันดูดซึมสารอาหารที่มี
่
คอ
ประโยชน์เข้าได้ดีค่ะอืม
คอลลาไฟโดยเฉพาะที่มีส่วนผสมคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมอ๋
จริง
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
อ
นำเข้ามาเลยทีเดียว
นำเข้าเลยค่ะนำเข้า
ใช่ค่ะมี
ไม่ใช่เอา
จากประเทศ
สาร
ปลาบู่ปลาทองในคลองในนามาทำให้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะของอย่างนี้ต้องสั่งค่ะ
อ๋อค่ะ มีสารอาหารไดเพปไทด์ด้วยที่
เป็น
ใช่ค่ะ
สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่ง อืม
ค่ะ
ไปผ่านงานวิจัยจากมหาลัยเกียวโตแล้วว่าเออทานแล้วรับรองเห็นผลค่ะว่าเออมันช่วยในเรื่องทั้งผิวพรรณกระดูกข้อต่อ
อ่า อ่าใช่
ได้ด้วยค่ะจริงๆเป็นเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์ไดเปปไทด์ที่มีโครงสร้างโมเลกุล
ค่ะ ค่ะ
พี โอ กับ โอ จี คือ
ค่ะ
โพลีนกับไฮดรอกซีโพลีนแล้วก็ไฮดรอกซีโพลีนแล้วก็ไกซีนค่ะ
ค่ะ อืมฮึ
อืม
ที่จะมาจับคู่กัน
ใช
แล้วก็
่
อืม
ร่างกายของเราตัวนี้จะสามารถดูดซึมได้เลยค่ะ
ค่ะจริง
ใช
ๆ แล้ว
ใ
่
ลำบากนิดนึงนะที่น้อง
ช่
present เพราะว่ามันเป็นสารอาหารเฉพาะ
ใช
แต่มันมีประโยชน์
แต่ได
่
ที่ควรรู้
เปปไทด์เป็นสารอาหารที่ดีที่สุดที่ถูก
ใช่
ใช่
คัดเลือกขึ้นมา ถูกต้องไหม
คือคือคืออยากจะบอกเลยนะคะว่าเราจะกินอะไรเข้าไปคือเราควรจะรู้ว่าเออไอเนี้ยมันเป็นยังไงมันมาจากไหนมันมีประโยชน์ยังไงมันช่วยเราได้จริงๆไหมคือก่อนจะกินหรือจะทำอะไรควรศึกษาให้ดีก่อนอย่างนี้คือคืออย่างใบหมอนอย่างโบวี่อย่างพี่เจนอย่างเงี้ยก็คือศึกษามาแล้วว่าเออ็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ก ที่สำคัญใช่ทานแล้
ทาน
ต้องศึกษาเพราะว่าสมัยนี้ปลอมเยอะ
วดีค่ะค่ะ
ใช
มากคอ่ลลาเจนเยอะไหมคะพี่เจนสมัยนี้
อืมค่ะ เยอะมากๆค่ะ นี่เป็นสายพันธุ์ปลาไทลาเพียใช่ไหม
ทิลา
ทิราเปีย
ทิลาเพียใช่ไหม
เปีย อ่
ใช่
คะ
า
ค่ะ
อ่าดิฉันตกอังกฤษเหมือนเดิม
คือแบบว่าคือ
<laughs> ค่ะ
ที่ต้องศึกษาเพราะอะไรคะ
ค่ะ
คุณต้องรู้นะคะว่าคุณกินคอลลาเจนหรือว่าคุณกินแป้งอะไรมา
ใช
อ๋อ
<laughs>
่
ใช่เพราะว่ามันมีส่วนผสมเยอะนะ
บางทีแบบ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาผสมแป้งเหมือนที่น้องบอกจริง
ใช่
ๆ ด้วย
ถูก สีกลิ่นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
สีกลิ่นทุกอย่างใช่ค่ะอืมนะคะ
แยกไม่ออกค่ะบางที
อืมอยากจะฝากไว้เลยเนาะจริงๆทานอะไรต้องศึกษาดีๆเร็ว
แหม่ต้องบอกว่า เวลาหมดหมดเวลาเร็วไหม เร็วมาก
เร็วอ่ะ
อ่ะอยากจะ
มากแต่ว่าเดี๋ยวมีฝากของน้อง ไม่มีเวลาแล้วล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราฝากวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราสามคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ